สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสองพลายเล็มหญ้าในทุ่งกว้างนะครับ เนี่ยครับ นี่ ผมจะพามาชมสรีระของพลายขุนช้างตอนนี้ว่าไปถึงไหนแล้วครับ หลังจากหายตกมันอ้วนท้วมเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ อ้วนตันมากครับ กลมเป็นลูกบอลแล้วครับ เนี่ยครับ พลายขุนช้างของเรานะครับ พามาถ่ายให้ชมตอนเช้าๆ ครับ อยู่กับพลายหม่ำลูกชายสุดหล่อนะครับ เนี่ยครับ เป็นสองพลายที่อยู่ด้วยกัน ฉันพ่อลูกนะครับ อยู่แบบไม่มีใครทำร้ายใครครับ อยู่แบบมีความรักความเมตตาต่อกันนะครับ นี่ครับ ยืนกินด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ ภาพเหล่านี้ท่านจะไม่ได้ชมกันง่ายๆ นะครับ ภาพที่สองพลายใหญ่ๆ โตๆ จะมาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นสองพลายที่ยืนกินหญ้าด้วยกันอย่างมีความสุขครับ ต่างคนต่างทำมาหากินนะครับ เนี่ยครับ เป็นภาพที่สวยงามครับ ที่สองพลายตัวโตๆ ตัวใหญ่ๆ ครับ จะมาอยู่ยืนกินหญ้าด้วยกันนะครับ เนี่ยครับ ตะวันก็กำลังจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวบนท้องทุ่งที่กำลังจะขึ้นนะครับ เนี่ยครับ กำลังจะทอแสงขึ้นมานะครับ รับรุ่งอรุณตอนเช้าครับ ก็สู้ๆ ไปด้วยกันครับ วันนี้อยากให้ FC ท่านได้รับชมภาพสวยงามแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เป็นภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับ ที่ท้องทุ่งของเราครับ นู่นครับ ดอกหญ้ากำลังสวยงามเลยครับ แล้วก็เนี่ยครับ ทุ่งของเรา แล้วก็นี่คือพลายหม่ำครับ ยืนเล็มหญ้ากับพ่อใหญ่ขุนช้างของเราอย่างมีความสุขครับ เนี่ยครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ หาชมยากครับ ภาพแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เป็นภาพสองพลายที่ยืนเล็มหญ้าในทุ่งกว้างครับ ภาพแบบนี้ท่านไม่ได้หาชมกันได้ง่ายๆ นะครับ แบบนี้ เป็นเหมือนสารคดีเลยครับ เหมือนกับสัตว์ป่าตามธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับ ที่กำลังยืนกินหญ้าอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ พ่อใหญ่ขุนช้างของเรา ผมมีความรู้สึกว่าเขาจะมีความสุขมากนะครับ ดูจากร่างกายของเขา อันอุดมสมบูรณ์นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ที่น่าจดจำนะครับ เป็นภาพท้องฟ้าที่สวยงาม มีช้างสองเชือกพลายใหญ่ๆ อยู่ด้วยกันนะครับ ยืนเล็มหญ้าอยู่ในท้องทุ่งอย่างมีความสุขนะครับ เนี่ยครับ ครับเป็นภาพอีกมุมหนึ่งครับ มุมที่สวยงามครับยืนเล็มหญ้าด้วยกันอย่างมีความสุขครับ ภาพที่ท่านหาชมได้ยากมากครับภาพแบบนี้ นี่ครับตะวันนางทอแสงขึ้นตอนเช้าครับ ช้างก็เหมือนคนเรานะครับตื่นเช้ามาก็ต้องทำมาหากินครับ เหมือนกันทุกอย่างสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วน เป็นแบบนี้หมดนะครับเป็นวัฏจักรนะครับ นะครับเป็นภาพน่ารักน่ารักตอนเช้าครับ ลมโบกปลายหญ้านะครับ เป็นสัญญาณให้เรารู้ว่าจะกำลังจะเข้าฤดูหนาวแล้วครับ ภาพบรรยากาศตอนนี้สวยงามมากนะครับสวยงามมาก นะครับ เนี่ยครับเป็นภาพพ่อลูกที่อยู่ด้วยกันนะครับ อย่างมีความสุขนะครับภาพนี้ เนี่ยครับ PlaiMamก็ไม่ค่อยออกห่างจากคุณช้างเท่าไหร่ครับเหมือนกับอยู่แล้ว มีความสุขนะครับอยู่แล้วมีความสุขก็อยู่เหมือนกับอยู่แล้วอบอุ่นนะครับ อยู่แล้วสบายใจครับดูครับ ภาพตอนเช้าครับตอนนี้ก็เวลา 7 นาฬิกาครับ 7 โมงเช้า เนี่ยครับ ภาพตอนเช้าๆ เป็นภาพสีสวยงามมากครับ พ่อใหญ่คุณช้างของเรารู้สึกว่า จะมีความสุขมากนะครับดูจากภาพการกินอาหาร นะครับการเป็นอยู่ครับจะอยู่ใกล้คุณช้างก็จะมาใกล้พี่หม่ำครับคุณช้างเนี่ยหลังจากหายตกมันเนี่ยจะตามหาพี่หม่ำอย่างเดียวครับ สิ่งแรกที่เขาทำคือเขามาหาพี่หม่ำนะครับ เดินมาหาก่อนเลยครับ หลังที่ผมแก้ออกมาจากที่ตกมันก็ สิ่งแรกที่เขาทำคือเขาดิ่งมาหาพี่หม่ำก่อนเลยนะครับทีแรก เป็นความเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับระหว่างช้างสองเชือกนี้ เนี่ยครับ ก็ เป็นภาพที่อยากให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ภาพน่ารักน่ารักในท้องทุ่งแบบนี้นะครับ เราปล่อยให้กินแบบธรรมชาตินะครับไม่มีการบังคับขู่เข็น ไม่มีการทำร้ายนะครับเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติ เป็นวิธีเลี้ยงช้างแบบธรรมชาตินะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติ นะครับพี่หม่ำของเรา คุณช้างก็กำลังเดินตามมาครับ นะครับพี่หม่ำของเราก็จ้ำอย่างเดียวครับ ถูกใจครับได้กินเล็มหญ้าตอนเช้าๆครับถูกใจเขาเลยครับ ขุนช้างก็ขยับมาเรื่อยๆครับขยับตามมาเรื่อยๆดูหน้าตาท่าทางของขุนช้างนี่จะมีความสุขมากครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมขุนช้างใกล้ๆนะครับ ว่าเขาอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนอ้วนขนาดไหนนะครับ ความเป็นอยู่ของเราตอนของเขาตอนนี้เป็นยังไงครับมี FC หลายท่านถามหาเขาครับว่าเขาเป็นยังไงบ้าง หลังจากหายตกมันนี่ครับ ท่านดูเลยครับว่าร่างกายเขาขนาดไหน อ้วนยิ่งกว่าหมูอีกครับ ตัน เนี่ยครับ เป็นภาพที่เลี้ยงสมบูรณ์มากครับไม่มีครับตัวผู้ ในประเทศเราเนี่ยไม่มีอ้วนขนาดนี้นะครับช้างบ้านเนี่ย หายากครับในพัทยาเนี่ยจะมีตัวผู้อ้วนๆแบบขุนช้างเนี่ยไม่มีครับ ยิ่งอายุขนาดนี้จะไม่ค่อยอ้วนยิ่งจะผอมนะครับแต่ขุนช้างเนี่ยยัง สมบูรณ์ครับ56 ปียังเต็มเปี้ยครับ56นะครับขุนช้างเนี่ยอายุ56เนี่ยครับ เป็นภาพที่อุดมสมบูรณ์มากครับของขุนช้าง เนี่ยครับ ดูครับสมบูรณ์พูนผลมากสมบูรณ์ตัน อ้วนตุ๊บเลยครับขุนช้าง ท่านถ้าเคยชมคลิปหลายๆคลิปท่านจะไม่เคยเห็นเลยนะครับว่าคลิป ตัวผู้ อายุขนาดนี้จะอ้วนขนาดนี้ครับไม่มีนะครับในประเทศเราเนี่ยหายาก ที่จะอ้วนสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ มีแต่ขุนช้างนะครับที่สมบูรณ์มาก เนี่ยครับเป็นภาพที่ สมบูรณ์พูนผลจริงๆครับ ดูขุนช้างของเราครับ สุขุมลุ่มลึกมากครับ นะครับอ้วนตันเลยนะครับ นี่พลายหม่ำของเราครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามช่องของเราอยู่ในขณะนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วย เพื่อจะมียอดซับเพิ่มขึ้นนะครับ ได้มีค่าขนมให้น้องๆครับเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายวันนี้มี FC หลายท่านคงจะคิดถึงใบบุญจอมซนแล้วนะครับ ตอนนี้คงจะซนอยู่ในคอกกับแม่นะครับประมาณอีก1 เดือนนะครับผมถึงจะได้พามาเดินในทุ่งนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ให้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมใบบุญนะครับ เนี่ยครับใบบุญของเราครับตอนนี้กำลังจำนมอยู่ครับเต็มที่ครับโอ้ยเห็นแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ <laughs> มา
เช็ดหน้าให้น้องใบบุญนะคะช่วงเช้าๆค่ะจะได้สดชื่นรับแสงแดดนะคะ <laughs>
ใบบุญอย่ามาทำพ่อแรงพ่อเจ็บตัวหมดแล้วลูก
โอ้ยน้องใบบุญ ดีเฉยสิลูกนะพ่อเช็ดตัวให้เช็ดหน้าให้ โอ้ยน้อง
ถ้าเขาแล้วไม่เคยอันนี้หรอกเขาไม่เคยอยู่เฉยๆหรอกเขาไม่รู้อยู่เฉยๆ ถ้าเขาเนี่ยเขาไม่รู้อยู่เฉยๆหรอก ถ้าเขาเล่น ใบบุญ
อย่างนี้ต้องอาบแล้วนะคะเช็ดไม่ได้เลย
ต้องแบบนี้เลยแหละ เอาไม่อยู่แล้ว ขาหลังเนี่ยจะเตะเล็บเน่าหมดแล้ว
<laughs> น้ำอุ่นนะคะนี่เป็นน้ำอุ่นๆนะคะ <laughs> เนาะน้องใบบุญคิดดื้อจ๋าดูเฉยๆหน่อย ดูสิคะเตะ <laughs> ดูสิคะ
นั่นเสียหลักเองนั่นน่ะ เนี่ยมาเลย
เช็ดไอเนี่ยหน้าไอ อะไรนะปากด้วย <laughs> เช็ดไม่ได้นะคะดูแม่หมวยสิคะแม่หมวยทำอาการ
เฮ้ย นี่ครับเจอน้ำจามเจอน้ำอุ่นเข้าไปตอนเช้าครับเปียกกันทั้งคนทั้งช้างครับ
<laughs>
ความสะอาดต้องมาก่อนครับ
หน้าตรงนี้แก้มอ่ะ ไม่ให้เข้าหน้านะคะไม่ให้เช็ดหน้านะคะ โอ้คอกนี้น่าจะไม่ <laughs> ทนไม่ได้นะคะ <laughs>
มานี่ไปแล้วพอจะไปแล้วมานี่
นี่เล่นนะพ่อ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปบุญมานี่ ไปบุญ
เดี๋ยวไม่เอาไป
ไปบุญไปเล่นอะไรนั่นไปแล้วไปบุญ หยุด ไปบุญอย่าหยุดเฉยไปบุญ หยุดหยุดหยุด ยอมส้นเองนี่ หยุด หยุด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 
<laughs> ดูแม่หมวยมองไม่พอใจนะคะ
หยุดโอ้ใบบุญใครไปว่าลูกสาวพ่อใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อโอ้ยโอ้ย ใบบุญ
มันขึ้นไหนพ่อ
ใบบุญโอ้
ลุกขึ้น ดูแม่เมยดูแม่เมยสิดูแม่เมยสิ
ใบบุญ ใบบุญเอ็มมาทำอะไรพ่อแบบนี้อยู่ มันไม่ใช่ของเล่นเองไหนนี่ใบบุญ
คันไงเช็ดหน้าให้แล้วก็คันนะ <laughs> แม่เมยแม่เมยทำอะไรกัน
ใบบุญ
แม่เมย
โอ้เปื้อนหมดแล้ว
<laughs>
ใบบุญให้พ่อตั้งหลักก่อน
เดี๋ยวพ่อ น้องเหยียบขานะพ่อ
พ่อตั้งหลักก่อน ใบบุญโอ้ ให้พ่อตั้งหลักก่อน ดูสิใบบุญใบบุญ ใบบุญหยุดหยุดใบบุญ ให้พ่อตั้งหลักก่อนลูกใจเย็นหยุดก่อน
<laughs> หลุมลุกคลุกคลานทั้งคนทั้งช้างนะคะ
ให้พ่อตั้งหลักก่อน
เจมยมาห้ามแล้วเจมยแล้ว
เดี๋ยวผมห้ามลูกไม่รู้จะห้ามลูกเองนี่
กอดไว้เลยเจมยดูสิคะ
เลี้ยงลูกยังไงไม่รู้
ดูสิคะรอดแม่ขนาดแม่เตี้ยนะคะนี่
ดูสิ ตื่นเช้ามาเอาเลย
<laughs> รอดท้องแม่ได้เลยนะ <laughs>
หยุด หยุด ไปบุญหยุด
เนี่ยเป็นความสนของน้องใบบุญ
อย่ามาล็อกคอ อยู่
โอ้ยน้องใบบุญนี่จะขึ้นไม่ได้เลยนะคะจะเหยียบปอยได้
พ่อช้ำพ่อช้ำไปทั้งตัวแล้วนี่
เนี่ยเห็นไหมแม่ส่งเสียงแล้วกดไว้เลย
หยุดพ่อเห็นไหมแม่ด่าแล้วนั่น
กดไว้เลย
โอ้อยู่เลยแม่ด่าทีเดียวอยู่เลย ไหน
กดไว้กดไว้แม่เมย
โอ้ไม่ยอม เลยมาเลย เสร็จละ
เจมยโกรธแล้ว
โอ้
เจมยโกรธแล้วนะ
ใบบุญ เองมาตัวเองเบาๆบ่ใบบุญ เองไม่ใช่เบาๆไหน
โอ้โห
หยุดหยุดก่อน
กระโดดเอาเลยพ่อ <laughs> กระโดดอะไร
ไป
ไปเลยไปเลย
แม่เมย จับไว้เมยจับไว้เมยจับไว้ หยุด นี่จะมาขี่หลังคนยังไงเยอะ
หัว อะไรยองยองอ่ะ เนี่ยยังรู้อะไรยองยองอ่ะหัวน่ะ
พ่อ เฮ้ยไอ้เป๊ะ
ผมพ่อทำไมเป็นอย่างนี้บ่น้องใบบุญดูสิเจ็บมวยโวยวายใหญ่แล้วโอ้เตะใหญ่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นแหละดื้อ
ก็ขอบคุณมากครับที่ชมคลิปสนุกๆของเราครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยครับ ยังไม่เสร็จครับ
โอ้ดูน้องใบบุญดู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 ดิคะ
ไปแล้วแม่ดา
นู่นนั่นนั่นแม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้วไปแล้วแล้ว
สมหน้า สมหน้าไปแล้วอยากสงสัยหยุด หยุด
แม่เรียกแล้วลูก
ไปเร็ว หยุด หยุด ไปบุญปุ๊บพอแล้ว ไปพอแล้วจะไปดูช้าง
พอไปแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะขอให้มีความสุขทุกคนนะคะดูน้องใบบุญ
แล้ว แล้ว
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ